สวัสดีครับคุณอยู่กับ kuruu Channel เดือนนี้นะครับก็เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเทพแห่งความรักกันทางยุโรปใช่ไหมทางกรีกเนี่ยเขาก็จะมีคิวปิดที่เป็นเทพแห่งความรักของเขานะครับส่วนทางฮินดูเนี่ยหรือทางอินเดียเราเนี่ยก็จะมีเทพเหมือนกันนะครับที่เป็นความรักก็คือกามเทพ คนชอบเข้าใจผิดว่ากามเทพก็คือคิวปิด ไม่ใช่นะครับคนละคนกันคิวปิดก็คิวปิดกามเทพก็กามเทพเลยพระกามเทพเราเลยโอเคเรามาเข้าเรื่องกันกามเทพเนี่ยเป็นเทพแห่งความรักของศาสนาฮินดูคำว่ากามเทพมาจากคำสองคำก็คือคำว่ากามะหรือกามแปลว่าตัณหาหรือราคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรื่องเพศเพียงอย่างเดียวนะครับมันจะหมายถึงเรื่องของความหวังความอยากได้การหลงอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงแล้วก็มาบวกกับคำว่าเทวะหรือว่าเทวาที่แปลว่าเทพดังนั้นกามเทพก็แปลว่าเทพแห่งตัณหาราคะนั่นเองตามตำนานฮินดูเนี่ยในคัมภีร์ที่เรียกว่าคัมภีร์ปุราณะซึ่งมีทั้งหมด18เล่มด้วยกันนะครับยาวมากก็มีตำนานของกามเทพอยู่เยอะแยะมากมายแต่ว่าที่ฮิตๆกันนะครับเขาก็จะบอกว่า กามเทพเนี่ยเป็นบุตรของพระพรหมนะออกมาจากหน้าอกหรือว่าหัวใจของพระพรหมแล้วก็เป็นผู้ชายที่ร่างกายกำยำสูงใหญ่หน้าตาดีผิวเนี่ยเป็นสีทองอลามเลยนะครับ ลมหายใจหอมเหมือนดอกไม้แต่งตัวสะอาดสะอ้านดูดีนะครับมียานพาหนะเป็นนกแก้วแล้วเขาบอกว่าบางทีก็มีนางไม้อยู่ล้อมรอบในมือเนี่ยมีอาวุธ เป็นคันธนูซึ่งตัวคันธนูเนี่ยทำจากต้นอ้อยแล้วก็มีผึ้งมาเรียงร้อยต่อกันเป็นสายธนูเห็นไหม นะแล้วก็มีอาวุธเป็นลูกศรที่ทำจากดอกไม้ทั้งหมด5ดอกแล้วพระพรหมก็ให้พรไปว่า ถ้าไปยิงลูกศรใส่ใครแล้วเนี่ยก็จะต้องมนนะเป็นไปตามฤทธิ์ของลูกศรแต่ละดอก ซึ่งดอกแรกเนี่ยเวลาไปยิงโดนใครแล้วเนี่ยก็จะทำให้รักคนนั้นเนี่ย มีความสุขสมหวังพอไปถ้าเป็นดอกที่2เนี่ยรักนั้นก็จะเป็นรักที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลซึ่งกันและกันส่วนดอกที่3ก็จะเป็นเรื่องของ ความรักความใคร่ในเรื่องของเพศเสน่หาส่วนดอกที่4ก็จะเป็นเรื่องของความโศกเศร้าความเบื่อหน่ายดอกที่5จะเป็นเรื่องของการประหัตประหารผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวและพระพรหมก็บอกว่าไม่มีใครเลยใน3โลกที่จะสามารถต้านฤทธาของศรทั้ง5ได้แม้แต่ตัวพระพรหมเองหรือแม้แต่พระวิษณุ ก็คือพระนารายณ์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะต้านทาน ฤทธิ์ของศรได้ พอกามเทพได้พรไปเสร็จกามเทพก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะจริงหรือเปล่าว่าไอ้พรที่ได้มาเนี่ยกามเทพก็เลยแบบลองของก็เลยทำการยิงศรใส่ตัวพระพรหมเลยนะก็เลยทำให้พระพรหมเนี่ยหลงไหลในตัวนางสนธยา ซึ่งพระนางสนธยาเนี่ยก็เป็นลูกของพระพรหมนะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าประมาณว่าพ่อชอบลูกตัวเองซึ่งเรื่องนี้พระศิวะเนี่ยก็รับไม่ได้พระศิวะพอรู้เรื่องพระศิวะก็แบบแวบมาหาพระพรหมเลยแล้วก็บอกว่าพระพรหมท่านเนี่ยเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่ท่านทำไมท่านถึงเป็นคนแบบนี้ท่านจะมาชอบลูกตัวเองไม่ได้นะพระศิวะก็บ่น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  พอบ่นเสร็จพระศิวะก็แวบหายไปพระพรหมก็รู้สึกอับอายขายหน้ามากที่แบบว่าโดนพระศิวะว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวต้นเหตุก็คือพระกามเทพใช่ไหมพระพรหมก็เลยโมโหมากก็เลยสาปกามเทพว่า เดี๋ยวแกจะต้องตายด้วย ลูกตาที่3ของพระศิวะคือโดนเผาตายไปเลย พระกามเทพพอได้ยินโดนแช่งก็เลยแบบว่า เสียใจกลัวตายก็เลยบอกกับพระพรหมว่าแบบคุณพ่อผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำนะผมแค่ทำไปโดยแบบความรู้เท่าไม่ถึงการแค่อยากจะลองเฉยๆว่ามันเป็นไปตามที่พ่อพูดไหมจนพระพรหมรู้สึกใจอ่อน แต่เทพอะครับให้พรไปแล้วไปดูได้เลยนะครับเวลาเทพให้พรแล้วเอาคืนไม่ได้นะแก้คืนไม่ได้แช่งแล้วก็แช่งเลยเหมือนกันดังนั้น ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เพราะแช่งไปแล้วถูกไหมพระพรหมก็แบบไม่รู้จะทำไงก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันหลังจากตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ไปเกิดใหม่เป็นคนคนใหม่ชื่อใหม่ เนาะอย่างน้อยก็ได้ไปเกิด กามเทพก็ ก็ได้วะมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะมันก็ต้องยอมรับอ่ะ ใช่ไหม แล้วทีนี้เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ให้กามเทพเนี่ยไปแต่งงานกับเทวีองค์หนึ่งชื่อว่าเทวีรตีนะครับจริงๆซึ่งก็เป็นหลานของพระพรหมอีกทีหนึ่งนะแต่งงานกันแล้วเขาก็อยู่กัน happy มีความสุขนะตำราปุราณะบางตำราก็บอกว่าพระกามเทพกับพระนางรตีเนี่ยไปสังกัดอยู่กับพระอินทร์ คอยทำหน้าที่ต่างๆให้กับพระอินทร์ซึ่งก็มีผลงานนะครับต่างๆอยู่หลายอย่างเหมือนกันแต่ที่เด่นๆก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่จะมีกษัตริย์อยู่องค์หนึ่งชื่อว่าพระเจ้ายยัตติ ซึ่งแบบเป็นคนที่ครองเมืองอย่างสงบร่มเย็นเรียบร้อยประชาชนอยู่ดีกินดีซึ่งแล้วก็มีอายุยืนมากอายุยืนถึง100,000 ปีเลยสะดุ้งไปถึงพระอินทร์กลัวว่า อำนาจของพระยยัตติเนี่ยจะมาคุมสวรรค์จะมาแบบว่าทำให้ตัวเองเสียอำนาจไปเลยนะครับก็คือเกิดความแบบรู้สึกกลัวหรืออิจฉาก็เลยสั่งให้พระกามเทพเนี่ยไปจัดการซะพระกามเทพก็พานางรตีแล้วก็พรรคพวกเนี่ยลงไปเลยไปจัดการก็คือเหมือนกับไปปลอมตัวเป็นนางรำอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้พระเจ้ายยัตติเนี่ยหลงเสน่ห์พระนางรตีก็ทำให้ตบะแตกพอตบะแตกปุ๊บอายุที่ยืนมาก็หายไปก็แก่นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในผลงานของพระกามเทพแต่มันจะมีเรื่องที่แบบยอดฮิตเลยของกามเทพคือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแบบเทพองค์ใหญ่ๆอย่างเช่นพระศิวะอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กันต่อนะครับใน EP ที่2สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ